أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بارئ الخلائق أجمعين، فاطر السماوات والأرضين، باعث الأنبياء والمرسلين، منزل القرآن الحكيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم المصطفى محمد صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين المكرمين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่าน ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆความโปรดปรานทั้งหลาย ทั้งที่เรานั้นรับทราบดีหรือเรายังไม่รับรู้ก็ตาม ขอขอบคุณในพระเมตตาแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ แน่นอนเหลือเกินด้วยกับพระเมตตาของพระองค์นั่นเองที่ทำให้เรานั้นอยู่ในเส้นทางซิรอตัลมุสตะกีม ด้วยกับดุอาที่เราอ่านในซูเราะห์อัลฟาติฮะห์อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมซึ่งถือว่าเป็นดุอาในซูเราะห์ที่สำคัญที่สุดของอิสลามนั้นซึ่งแน่นอนเหลือเกินมุสลิมทั้งหลายต้องอ่านอย่างน้อยวันละห้าครั้ง ซึ่งในประเด็นนี้สิ่งที่จำเป็นและสำคัญที่สุดประกอบกับการขอดุอาอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือพี่น้องต้องมีทั้งหัวใจพี่น้องต้องมีทั้งคำพูดพี่น้องต้องมีทั้งการกระทำ หัวใจที่ว่านี้ก็คือว่าเมื่อเราขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้พระองค์ได้ทรงฮิดายะห์เราท่านทั้งหลาย ให้มันเป็นการฮิดายะห์ที่สบาตให้เป็นการฮิดายะห์ที่มั่นคงให้เป็นการอิบาดะห์ที่ยาวนานนั้น ความเชื่อที่เรามีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความเชื่อที่เรามีต่อนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นต้องเป็นความเชื่อที่ชัดเจนมั่นคงและถูกต้องในขณะเดียวกันคำพูดในแง่ประเด็นของดูอาซึ่งเราก็ยังคงอยู่ในเรื่องราวของการศอละวาตอยู่ก็ถือว่าเป็นดูอาประเภทหนึ่งนั่นก็คือเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญในขณะเดียวกันการปฏิบัติก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันก็คือ ประเด็นอะไรก็แล้วแต่ ในแง่มุมที่เกี่ยวเนื่องกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นความเชื่อไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดพี่น้องต้องแปลความเชื่อสู่การปฏิบัติให้ได้คำว่าแปลความเชื่อสู่การปฏิบัติก็หมายความว่าเราท่านทั้งหลายนั้นต้องพยายามอย่างยิ่งในกรณีของการใช้ชีวิตในดุนยานี้อย่างผู้ที่รู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง อย่างผู้ที่มีความเชื่อมั่นในอำนาจอันยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง ด้วยความเชื่อมั่นที่พระองค์เป็นผู้ทรงประทานริสกีอันจำเริญให้กับเราท่านทั้งหลาย พระองค์ได้ทรงประทานทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เราท่านทั้งหลายนั้นได้สามารถดำรงชีวิตในดุนยานี้นั่นก็คือความเชื่อที่นำสู่การปฏิบัติ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการปฏิบัติก็คือในเรื่องของสุนนะตุรรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัม อะไรก็ตามที่เป็นแบบฉบับของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมนั้นไม่ว่าในแง่มุมใดก็ตามสิ่งที่ผมย้ำก็คือไม่ว่าในแง่มุมใดก็ตามนั้นเป็นเรื่องที่เราท่านทั้งหลายต้องให้ความสำคัญ ประเด็นที่เป็นประเด็นที่ถูกตอกย้ำโดยผมนั้นได้ตอกย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าเรื่องของซุนนะห์ของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมนั้นจะต้องเป็นซุนนะห์ที่นำมาสู่ความเป็นหนึ่ง จะต้องเป็นซุนนะห์ที่นำมาสู่ความเป็นเอกภาพจะต้องเป็นซุนนะห์ที่นำมาซึ่งการปฏิบัติอยู่ร่วมกันแล้วทำให้พี่น้องมุสลิมทั้งหลายนั้นรักใคร่สมัครสมานกลมเกลียวกัน มิใช่เป็นการนำเสนอซุนนะห์ที่จะทำให้แต่ละกลุ่มก็แจกย่อยกันไปเรื่อยๆโดยการอ้างอิงสิทธิ์ในการปฏิบัติตามซุนนะห์นี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดที่อยากจะทำความเข้าใจกับพี่น้องว่าเราจะต้องให้ไม่ให้ประเด็นนี้นั้นมันเข้าสู่ความคิดมันเข้าสู่สังคมของเรานั้นก็คือเราจะต้องปฏิบัติตามซุนนะห์นี่คือประเด็นเราต้องปฏิบัติตามซุนนะตุรรอซูลในแง่มุมใดก็ตามที่เราสามารถทำได้ในแง่มุมใดก็ตามที่เราพร้อมจะทำในส่วนตัวนั้นแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราละเว้นไม่ได้นั่นเองว่าทุกๆแง่มุมอะไรก็ตามที่เราสามารถจะทำได้เรามีความพร้อมที่จะทำนั่นแหละคือซุนนะห์ของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และพี่น้องระมัดระวังอย่าให้ประเด็นเรื่องของซุนนะห์นั้นเป็นประเด็นแห่งการทำลายความสมัครสมานสามัคคีทำลายกลุ่มชนของสังคมมุสลิมของเราออกเป็นสิ่งเสี่ยงอันนั้นไม่ใช่แน่ซุนนะห์ต้องสามารถนำพาสู่ความเป็นหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะปฏิบัติอะไรก็ตามสักประเด็นหนึ่งแต่ประเด็นนั้นกลับกลายเป็นประเด็นแห่งความสร้างความแตกแยกเกิดขึ้นในสังคมย่อมเป็นไปไม่ได้นี่คือสิ่งที่น่าคิดที่สุดในสังคมเราเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังประเด็นนี้ เราพูดในประเด็นเรื่องของการศอลาวาตแด่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมซึ่งถือว่าเป็นความคารวะที่เราท่านทั้งหลายต้องสำแดงออกเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ยังต้องสำแดงความ พระเมตตาอันไม่จำกัดของพระองค์และเป็นการเฉพาะให้กับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัม พระองค์บอกว่าอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูแท้จริงอัลลอฮ์และมลาอิกะฮ์ของพระองค์ยุศ็อลลูนะอะลันนบีต่างก็กล่าวศอลาวาตคำว่าศอลาวาตนั้นแน่นอนเหลือเกินว่าถ้าผู้ที่กล่าวหมายถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้ความหมายหนึ่ง ถ้าผู้ที่กล่าวหมายถึงมลาอิกะฮ์ก็จะให้ความหมายหนึ่งถ้าผู้ที่กล่าวหมายถึงอับหมายถึงบ่าวหมายถึงมนุษย์ทั่วๆไป ที่ศอลาวาตแด่นบีก็จะให้อีกความหมายหนึ่ง แต่ความหมายทั้งหลายทั้งปวงนั้นบทสรุปของมันนั้นก็คือเป็นการสำแดงความให้เกียรติต่อนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมอย่างสูงสุดและหาที่เปรียบมิได้นั่นเองนี่คือประเด็นที่เราท่านทั้งหลายจับประเด็นนี้อยู่และก็ในรูปแบบในความรู้สึกในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ในซูเราะห์อัลอะฮซาบสามสิบสามนั้นก็คือตอกย้ำประเด็นนี้นั่นเองเออใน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 ซูเราะห์ข้างต้นนั้นได้ตอกย้ำในประเด็นนี้ว่าเราท่านทั้งหลายต้องศอลาวาตเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มีการพูดจาการหรือโน้มน้าวให้เกิดการให้เกียรติด้วยการศอลาวาตแด่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหดสั้นลงเรื่อยๆจึงไม่ใช่แง่มุมศาสนาที่ควรเอาใจใส่นั่นเองมันจึงเป็นประเด็นที่เรายิ่งต้องให้การศอลาวาตแด่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลิฮิวะซัลลัมมากขึ้นสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนั่นเองไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตามผมเคยตอกย้ำแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเมาลิดินนบีไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตาม บรรดานักวิชาการมากต่อมากอย่างน้อยที่สุดผมคนหนึ่งแหละที่ยืนยันว่าการจัดงานเมาลิดินนบีนั้นก็คือสิ่งที่ควรทำแต่ในรูปแบบของงานจะเป็นอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งจะต้องไม่มีรูปแบบของการจัดงานที่ฮารามนั้นค่อยว่าอีกทีหนึ่งแต่ไม่ใช่บิดาอย่างแน่นอนนั่นคือประเด็นประเด็นที่สองไม่ว่าจะเป็นการจัดงานเมาลิดินนบีด้วยการอ่านสรรเสริญหรือบทอะไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องที่สมควรทำและบางครั้งน่าจะหมายถึงจำเป็นต้องทำด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นนั่นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งแต่ในคุตบะห์ของเรานั้นพยายามที่จะเจาะแง่มุมนี้ให้จบและก็เป็นการอธิบายให้เห็นสภาพคร่าวๆวันนี้จะพูดถึงไกฟียะตุศอลาตอะลัยฮิวะอะลิฮิก็คือวิธีการในการศอลาวาตแด่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลิฮิวะซัลลัมนั้นควรจะเป็นวิธีการใด แง่มุมของริวายะห์แง่มุมของหะดีษมากมายนั้นบ่งบอกอย่างชัดเจนว่าไม่มีรูปแบบเป็นการเฉพาะคำว่าไม่มีรูปแบบเป็นการเฉพาะก็คือมีรูปแบบที่หลากหลายนั่นเองมีรูปแบบที่หลากหลายอย่างน้อยที่สุดสิ่งหนึ่งที่เราสัมผัสอยู่ก็คือตะฮีตะฮียะห์ของเราในนมาสนั่นเองอัตตะฮียะห์ที่เรียกอัตตะฮียะห์เขาเรียกตะฮียะห์อัตตะฮียะห์ที่เราปรากฏในนมาสนั้นชัดเจนที่สุดใครก็ตามถ้าไม่กล่าวศอลาวาตในอัตตะฮียะห์ก็หมายถึงลาศอลาตะลานั่นเองไม่มีการนมาสสำหรับเขานี่คือความหมายที่ชัดเจนที่สุดที่มันหลุดออกนอกกรอบนี้ไม่ได้เพียงแต่วิธีการจะใช้วิธีการสมมุตินะครับสามบรรทัดห้าบรรทัดหกบรรทัดเจ็ดบรรทัดอะไรก็ว่ากันไปแต่มุมมองนั้นก็คือวันนี้จะนำเสนอริวายะห์ที่บอกถึงความสมบูรณ์ของการศอลาวาตคำว่าสมบูรณ์ของการศอลาวาตหมายถึงอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้แต่ในส่วนตัวนี้นั้นถือว่าเหมาะสมที่สุดอย่างเช่นประโยคที่บอกว่าอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีด วะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอาลิมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดหรือฟิลอาลามีอินนะกะฮะมีดุมมะญีดนี่คือข้อความที่ที่เป็นการศอลาวาตที่ผูกอยู่กับบุคคลสองคนบุคคลที่หนึ่งคือนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมหมายถึงผู้ที่ดีเด่นที่สุดที่เป็นอัฟฎอลุที่เป็นคอยรุลบารียะห์ที่เป็นคอตมุนนบียีนที่เป็นบุคคลที่ดีเลิศที่สุดเป็นบุคคลที่มีความสมบูรณ์แบบที่สุดกับอีกท่านหนึ่งซึ่งถือว่าถ้าสมมุติเราจะเปรียบเทียบซึ่งเราไม่มีหน้าที่เปรียบเทียบนะครับในระหว่างบรรดานบีด้วยกันนั้นเราไม่มีหน้าที่เปรียบเทียบแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะฟัฎลัลลอฮุอะลา บะซิฮิมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยกคนหนึ่งเหนือกว่าอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วถ้าในมุมมองของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นหมายถึงนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือเบอร์หนึ่งเบอร์สองก็คือนบีอิบรอฮิมคอลีลุรเราะห์มานนั่นเองคือเบอร์สองนบีอิบรอฮิมอะลัยฮิศศอลาตุวะสลามก็ถือว่าเป็นบรรพบุรุษก็ถือว่าเป็นปู่ ใช้คำว่าอะไรนะครับปู่ทวดนะครับก็หมายถึงว่าบุคคลสองคนคือบุคคลที่ยิ่งใหญ่ต่างประวัติศาสตร์กันนั่นเองนบีอิบรอฮิมอะลัยฮิศศอลาตุวะสลามถือเป็นชัยคุลอัมบียานบีอิบรอฮิมอะลัยฮิศศอลาตุวะสลามถือว่าเป็นบุคคลคนแรกที่สามารถกล้าจะต่อกรกับนัมรูดซึ่งถือว่าใหญ่สุดแล้วแหละถือว่าบทบาทเด่นที่สุดแล้วแหละนะครับ ฟิรอูนยังไม่เท่าถ้าคิดถึงนัมรูดนัมรูดมีความสมบูรณ์แบบที่สุดในแง่ของการที่อ้างตัวเพียงแต่ว่าฟิรอูนนั้นมีการอ้างตัวที่ชัดเจนกว่านัมรูดนั่นเองแต่นัมรูดมีความสมบูรณ์แบบที่สุดนบีอิบรอฮิมอะลัยฮิศศอลาตุวะสลามกล้าต่อกรท่ามกลางสภาวะที่แทบจะเรียกได้ว่าตนเองเป็นคนเดียวเท่านั้นที่เชื่อในอำนาจของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหนึ่งเดียวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในศอลาวาตนี้จึงเป็นศอลาวาตที่สมบูรณ์แบบที่สุดก็คือหนึ่งให้กับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมสองให้กับนบีอิบรอฮิมคอลีลุรเราะห์มานศอลาวาตบอกอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอาลิมุฮัมมัดโอ้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอพระองค์ได้ทรงศอลาวาตแด่มุฮัมมัดแก่มุฮัมมัดและวงวานของมุฮัมมัด นี่คือประโยคที่หนึ่งกามาศ็อลลัยตะอาลาอิบรอฮิมวะอาลีอิบรอฮิมดังเช่นที่พระองค์ได้ทรงศอลาวาตแก่อิบรอฮิมและวงวานของอิบรอฮิม เมื่อบุคคลสองคนมีความต่างกันในแง่ของอัฟฎอลียะห์ในแง่ของฟอฎีละห์ในแง่ของความประเสริฐการศอลาวาตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแด่คนทั้งสองในทัศนะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะต้องมีความต่างกันถูกไหมครับไม่เกี่ยวกับเรานะครับไม่เกี่ยวกับเรานี่เราพูดถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อพระองค์ทรงยกให้นบียกยกให้นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหนือกับนบีอิบรอฮีมซึ่งไม่เกี่ยวกับเรานะครับเราเทียบชั้นตัวนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นการศอลาวาต ที่พระองค์ได้ทรงกระทำต่อนบีมุฮัมมัดก็ย่อมต้องมีความต่างกับสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำต่อนบีอิบรอฮีมแต่ไม่เกี่ยวกับมนุษย์เพราะฉะนั้นตรงนี้ความสมบูรณ์แบบของมันก็คือตัวนี้นั่นเองดังเช่นที่พระองค์ได้ทรงศอลาวาตแด่แก่อิบรอฮีมและวงวานของอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะจีดแท้จริงพระองค์ทรงเป็นผู้ได้รับการสรรเสริญมาจีดผู้ทรงเกียรติยศยิ่งผู้ทรงเกียรติภูมิยิ่งผู้ทรงสูงส่งยิ่งวะบาริกอาลามุฮัมมัดวะอาลีมุฮัมมัดขอพระองค์ทรงประทานความจำเริญอันสมบูรณ์แบบบาริกหมายถึงความจำเริญอันสมบูรณ์แบบมุบาริกละกุมหมายถึงขอแสดงความยินดีขอให้ปรากฏขอให้ท่านมีความจำเริญวะบาริกขอพระองค์ได้ทรงประทานความจำเริญอันสมบูรณ์แบบแก่มุฮัมมัดและวงวานของมุฮัมมัดกะมาบารักตะอาลาอิบรอฮีมวะอาลีอิบรอฮีมดังเช่นที่พระองค์ได้ทรงประทานความจำเริญนั้นแก่มุฮัมมัดแก่อิบรอฮีมและวงวานของอิบรอฮีมนี่เป็นบทของศอลาวาตที่ในหมู่บรรดาอาเลมในหมู่บรรดาอุลามะไม่ว่าจะในอดีตจนกระทั่งปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นซาลาฟหรือคอลาฟนะครับซาลาฟหรือคอลาฟก็คือคำที่เขาถูกใช้กันผมเรียกมันว่าวาทกรรมจริงๆแล้วซาลาฟวิธีการนับของบุคคลที่เป็นซาลาฟนั้นยังเป็นปัญหาอยู่ซาลาฟก็หมายถึงบุคคลที่เอ่อที่ที่ที่เกิดก่อนเราหลายร้อยปีแหละนะคอลาฟก็คืออุลามะที่อยู่หลังจากนั้นเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามไม่ว่าอะไรอุลามะที่จะเป็นซาลาฟหรือซาลาฟียูนหรือคอลาฟียูนหรือจะเป็นคอลาฟบุคคลที่ตามหลังมานั้นต่างก็กล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าการซอลาวาตอย่างนี้สมบูรณ์แบบที่สุดแต่นี้การศอลาวาตนี้สมบูรณ์แบบที่สุดนั้นจะปรากฏอยู่ในเรื่องอะไรในตอนอะไรนั่นก็เป็นเรื่องที่เราก็ได้กระทำมาแล้วและเป็นสิ่งที่ยังตอกย้ำว่าเราท่านทั้งหลายก็จะต้องทำต่อไปไม่มีความเคลือบแคลงสงสัยใดๆต่อการศอลาวาตในลักษณะทำนองนี้ชัดเจนนะครับที่ยกมานั้นเป็นเพียงตัวอย่างในการจะบ่งบอกถึงเรื่องของการศอลาวาตที่มีความสมบูรณ์แบบที่สุดเราจะศอลาวาตศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลีฮิอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดเราจะศอลาวาตศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลีฮิวะซัลลัมอะไรก็แล้วแต่นั้นก็เป็นสิ่งที่กระทำเหมาะสมได้และก็สมควรกระทำต่อไปนะครับนั่นคือประเด็นที่หนึ่ง ต่อมานะครับในรูปแบบของการศอลาวาตย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องยิ่งมากยิ่งดีมันคือการตักครีม การตักครีมเดี๋ยวในตอนท้ายจะมีบ่งบอกนะครับว่าการให้เกียรติต่อนบีนั้นมีส่งผลอะไรบ้างนะครับวันนี้ตั้งใจจะไปให้เร็วนะครับอันที่สองก็คือความสำคัญของการศอลาวาตอันนี้น่าสนใจมากอันที่หนึ่งอันนะฮามินอัสบาบิลมุฮิบบะอันที่หนึ่งเลยก็คือการศอลาวาตนั้นถือว่าเป็นเหตุเป็นสิ่งที่จะก่อให้เกิดผลก็คือก่อให้เกิดความรักอันนี้เป็นตรรกะง่ายมากแน่นอนเหลือเกินบุคคลถ้าเป็นมนุษย์บุคคลที่สมควรที่เราจะต้องมอบให้ความรักมากที่สุดในฐานะมนุษย์ก็คือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีสถานะยิ่งกว่า บิดามารดาของเรายิ่งกว่าตัวเราอีกถูกไหมครับว่ามันเอาลาบิกุมมินอันฟุซิกุมใครเล่าที่จะมีอำนาจเหนือตัวของพวกเจ้ามากกว่าตัวของพวกเจ้าคำตอบก็คือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือประเด็นที่ว่าไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีหรือสมมุติสมมุติว่านบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีชีวิตอยู่จนกระทั่งถึงปัจจุบันความสำคัญก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงตามกาลเวลานบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ต้องสำคัญขนาดนั้นเวลาเราอยู่ต่อหน้าท่านในอดีตในอดีตคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะขึ้นเสียงดังกว่านบีโดยเด็ดขาดคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะแสดงความกลักขะคุณไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะคิดที่จะไม่ให้เกียรติของนบีเพราะนั่นคือชาวนรกจะฮันนัมเท่านั้นเพราะฉะนั้นไม่ว่านบีในขณะที่ท่านยังทรงดำรงชีวิตอยู่ใน หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีหรือตราบจนปัจจุบันชื่อของท่านก็ยังมีอยู่คือมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราก็ต้องศอลาวาตนั่นเองศอลาวาตคือการสำแดงออกว่าไม่ว่านบีจะมีชีวิตหรือจากโลกนี้ไปแล้วนบีก็ยังคงความสำคัญอยู่เพราะฉะนั้นเวลาเอ่ยชื่อมุฮัมมัดแน่นอนเหลือเกินบุคคลที่ถือว่าใช้ไม่ได้เป็นบุคคลที่ถือว่าเป็นมุสลิมที่ไม่มีความรักต่อนบีก็คือเมื่อได้ยินชื่อมุฮัมมัดแล้วเขานิ่งเงียบ เขาไม่ต่อว่าศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้าเขาไม่ต่อถือว่าเขาเป็นบุคคลที่ใช้ไม่ได้นี่คือทัศนะของศาสนาจะสังเกตใช่ไหมครับเวลาเอ่ยมุฮัมมัดต้องมีสร้อยตัวนี้ตามนี่คือมารยาทและไม่เพียงเท่านั้นเหตุผลที่ผมยกมาก็คือบุคคลที่เราควรจะรักมากที่สุดคือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถามว่าจะรู้ได้ยังไงว่าคุณจะรักมากที่สุดต้องแสดงออกถูกไหมครับไม่มีใครรักแล้วไม่แสดงออกมันเป็นไปไม่ได้เหมือนกับเรายกตัวอย่างเรายกตัวอย่างว่าเรารักลูกของเราต้องแสดงออกมิเช่นนั้นลูกของเราจะมีปัญหาเวลาเราลูกรักลูกของเราต้องแสดงว่าเรารักเขาและเขาก็จะตอบสนองอินดิกัสของความรักกลับมานั่นเองอ๋อรู้ว่าเรารักเขาถูกไหมครับมันเป็นไปได้ที่จะเก็บเงียบเรารักภรรยาของเราถ้าเป็นผู้หญิงก็รักสามีของตนเองหรือรักพ่อรักแม่รักพี่รักน้องต้องแสดงออกเพราะฉะนั้นจุดง่ายที่สุดสำคัญที่สุดในขณะที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่มีชีวิตอยู่ในโลกดุนยาตามความเข้าใจของเรานะครับตามความเข้าใจของเราก็คือไม่มีชีวิตอยู่ในโลกของดุนยานี้แล้วสิ่งที่สำคัญที่เราจะแสดงว่าเรานั้นยังคงมอบความรักก็คือต้องรู้จักศอลาวาตนั่นเองเพราะเอ่ยชื่อนบีต้องศอลาวาตประมาณหนึ่งเพราะนั้นนี่เป็นเหตุแห่งการที่บ่งบอกให้รู้ว่าเรามอบความรักนี่คือความสำคัญของการศอลาวาตสองมินอัสบาบิสติจาบะติดดุอามีหะดีษอยู่บทหนึ่งบ่งบอกอย่างชัดเจนที่สุดก็คือดุอาของแต่ละคนจะมีปัญหาถ้าไม่รู้จักศอลาวาตมาดูหะดีษบทนี้หะดีษบทนี้บอกว่าลายาซาลุดุอาอูมะฮญูบันฮัตตายุศ็อลลาอะลามุฮัมมัดวะอาลิมุฮัมมัด ดูอาจะยังคงมะฮญูบอยู่มะฮญูบหมายถึงถูกปิดเอาไว้มะฮญูบหมายถึงยังไม่ฮิญาบฮิญาบหมายถึงการปกปิดมะฮญูบหมายถึงถูกปกปิดเอาไว้คำว่าถูกปกปิดเอาไว้คือยังไม่ขึ้นถึงข้างบนยังไม่ถึงแน่นอนอันนี้อันนี้เป็นทัศนะทางศาสนาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกียรตินบีของพระองค์มากเมื่อมีหะดีษบทนี้บ่งบอกก็แสดงว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะยังไม่ทรงยอมรับดูอาของบุคคลใดก็ตามมันยังคงมะฮญูบอยู่มันยังคงปิดกั้นอยู่จนกว่าฮัตตายุซัลลาอะลามุฮัมมัดวะอาลิมุฮัมมัดจนกว่าเขาจะได้ศอลาวาตก่อนและสังเกตไหมครับเวลาเราดูอาบทอะไรก็ได้ไม่ว่าผมดูอาหรือไม่ว่าใครดูอาก็ตามบทตอนต้นต้องเป็นศอลาวาตก่อนถูกไหมครับต้องมีศอลาวาตก่อนและแน่นอนที่สุดเดี๋ยวมีหะดีษต่อมาซึ่งวันนี้คงไม่ไม่ถึงละมีหะดีษต่อมาบ่งบอกด้วยว่าคุณต้องศอลาวาต เริ่มต้นดูอาและขอดุอาไปอยากจะขออะไรขอไปและคุณต้องปิดด้วยศอลาวาตนั่นคือการศอลาวาตที่ถูกต้องลายาซาลุดุอามะฮญูบันฮัตตายุศอลาอะลามุฮัมมัดวะอะลามุฮัมมัดดูอาจะยังคงถูกปิดกั้นอยู่หมายถึงจะยังไม่อิสติจาบะยังไม่สำเร็จผลจนกว่าจะได้มีการศอลาวาตแด่มุฮัมมัดและวงวานของมุฮัมมัดก่อนนะครับนี่ก็เป็นที่ชัดเจนที่สุดนะครับผมเตรียมไว้ เจ็ดแปด เรื่องนะครับว่าความสำคัญของการศอลาวาตนั้นวันนี้ได้แค่สองก็มีภาคต่อก็อย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่เรียกร้องและเชิญชวนก็คือว่า พอมันเกิดปัญหาประเด็นปัญหาในเรื่องของการใช้นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เป็นสำหรับกลุ่มบางกลุ่มใช้นบีไม่เป็นหมายความว่าอะไรแทนที่จะใช้นบีเพื่อการรวมตัวแทนที่จะใช้เรื่องราวของนบีเพื่อการรวมกลุ่มกันกลับใช้เรื่องราวของนบีมาแตกย่อยกลุ่มบุคคลออกเป็นสี่สี่คนหนึ่งเอาซุนนะห์อีกคนหนึ่งไม่เอาซุนนะห์อีกคนไม่สนใจซุนนะห์ไม่มีมุสลิมในโลกนี้ไม่สนใจซุนนะห์ต้องไม่มีมุสลิมคนใดในโลกนี้ที่ไม่สนใจซุนนะห์แต่ซุนนะห์คืออะไรซุนนะห์รูปแบบไหนซุนนะห์การปฏิบัติในลักษณะทำนองไหนนี่คือการเรียนรู้และต้องเปิดให้กว้างเมื่อเปิดให้กว้างเราจะได้กลุ่มบุคคลที่ไม่เพียงแต่เขาไม่ปรามาสบุคคลอื่นเขากลับลึกซึ้งยอมรับในสิ่งที่ตนเองมีอยู่สำแดงออกไปอย่างเต็มที่เชิญชวนให้เกิดการสำแดงนั้นนั่นเองนี่คือเหตุผลในการยกเรื่องศอลาวาตแด่มุฮัมมัดและวงวานของมุฮัมมัดมากล่าวในคุตบะห์นี้เพื่อจะดึงดูดและเชิญชวนแล้วก็ผมจำไม่ได้แล้วสินะครับปลายปลายเดือนมีนาคมยี่สิบสี่ใช่ไหมครับมีงานเมาลิดินนบี นี่ก็เป็นอีกงานหนึ่งถึงแม้ผมจะไม่ค่อยได้ไปก็ตามแต่ถือว่ามันก็คือส่วนหนึ่งหรือวิธีการส่วนหนึ่งอะไรก็ตามที่มันยังคลุกคลิกอยู่ในเรื่องของการปฏินั่นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งแต่มิใช่หมายถึงมาทำลายสภาพของการสำแดงออกร่วมกันว่ามุสลิมทุกคนรักนบีไม่ได้ ถึงแม้จะเนื้อหาขอเพียงอย่างเดียวเนื้อหาที่ปรากฏในงานเมาลิดินนบีหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องไม่ขัดต่อศาสนาต้องไม่ใช่งานวัดเข้าใจงานวัดไหมครับเพราะงานวัดเพิ่งผ่านไปเมื่อสองวันเองเวลาผ่านวัดจะเห็นอะไรตัวมีอะไรมากมายเกิดขึ้นโทษที่พาดพิงตัวนี้ไม่ใช่ต้องการให้เราแต่เอาไปเป็นบทเรียนสำหรับเราก็แล้วกันนะครับไม่ต้องการลบหลู่ใครทั้งสิ้นแต่ต้องการให้รู้อิสลามของเราไม่ใช่อิสลามของเราเรื่องศาสนาบริสุทธิ์ก็ต้องให้บริสุทธิ์คำว่าให้บริสุทธิ์หมายถึงอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับกับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องไม่มีอะไรที่ผิดหลักการศาสนาแต่คำว่าผิดหลักการศาสนาไม่ใช่ประเด็นเรื่องของบิดาไม่บิดาไม่ใช่ประเด็นนั้นโดยเด็ดขาดแต่เป็นประเด็นที่ต้องไม่ทำเลยมันจบแต่ไม่ใช่มานั่งพิจารณาว่าบิดาหรือไม่ใช่บิดาเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวทุกท่านเข้าใจว่าเดือนนี้เอาไม่ใช่เดือนนะวันนี้วันที่หนึ่งมีนาก็เดือนนี้แหละนะครับก็คือประมาณยี่สิบสี่มื้อถ้าไม่ผิดนะครับ ก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับก็เดือนมีนานี่แหละที่จัดงานเมาลิดินนบีก็ถือว่าเป็นงานที่ที่ควรนะครับถ้ามีโอกาสในการสำแดงร่วมกันก็สำแดงนะครับแต่ก็อย่างที่ว่านะครับว่าอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องดีๆทำร่วมกันแต่อย่าให้เกิดผลเสียหายของมันก็แล้วกันนะครับ ผลเสียหายเวลามันเกิดขึ้นแล้วเราอ้างนบีเนี่ยมันเป็นเรื่องยาวนะครับมันเป็นเรื่องยาวที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفينا وزبلنا مولانا محمد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم المصطفى محمد صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين المكرمين. أما بعد أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านวะคอยรุซาดิตตักวาสิ่งที่จะเป็นเสบียงที่สำคัญที่สุดสำหรับเราท่านทั้งหลายพี่น้องคิดง่ายๆนะครับก็คือตายเมื่อไหร่ก็ตายได้นะครับแต่การเตรียมพร้อมสำหรับความตายเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับไม่ว่าเขาจะอยู่ใน อายุ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะใดทางสังคมความตายมาเยือนเขาได้เสมอและตลอดเวลาเพราะฉะนั้นบุคคลที่ เตรียมพร้อมที่สุดสำหรับความตายก็คือจึงเป็นบุคคลที่น่าสรรเสริญที่สุดการเตรียมพร้อมสำหรับความตายก็คือให้ตนเองมีตักวาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกิดความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากและมากขึ้นเรื่อยๆพี่น้องอย่าได้เผลอเลอนะครับไม่ว่าจะอยู่ในช่วงวัยใดก็ตายได้อย่าเผลอเลอเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นก็คืออาคิเราะห์นะชีวิตในอาลัมบารซักยาวนานมากเข้าใจว่ายาวนานมากคำว่ายาวนานมากอย่าลืมนะครับพี่น้องเอ่อเวลาในดุนยานี้กับเวลาในอีกโลกหนึ่งหรืออีกมิติหนึ่งมันคนละเรื่อง และเปรียบเทียบง่ายๆมันไม่รู้กี่เท่ากี่แสนเท่าของเวลาในยุคปัจจุบันวันพี่น้องต้องไปอยู่ในอาลัมบารซักนานขนาดไหนก็ไม่รู้คนหนุ่มเวลาตายไปแล้วมันต้องอยู่นานขนาดไหนกว่าจะถึงกิยามัตและกิยามัตมาถ้าไม่มีอะไรดีพร้อมคุณจะอยู่ยังไงในโลกหน้าซึ่งโลกหน้านั้นเป็นนิรันดร์แน่นอนพี่น้องต้องเชื่อมั่นไม่คำว่าต้องเชื่อมั่นหมายถึงถ้าพี่น้องไม่เชื่อมั่นก็ไม่เป็นมุสลิมถูกไหมครับคือมันต้องเชื่อมั่นอยู่แล้วแต่เพียงจะทำยังไงให้ยากีนของเรามันส่งผลต่อการปฏิบัติของเราต่างหากนี่ความสำคัญอยู่ตรงนี้ไปถามมุสลิมคนไหนบอกเชื่อในกิยามะต้องเชื่อสิไม่เชื่อก็ไม่ใช่มุสลิมแต่ถามว่าคุณจะเชื่อแล้วส่งผลให้เกิดอามัลของคุณเกิดให้เกิดการปฏิบัติของคุณในดุนยานี้ในช่วงชีวิตของคุณอยู่อันนี้สำคัญกว่าจะทำยังไงสิ่งที่สำคัญที่สุดคุณตายได้นั่นเองคุณจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ทันทีแล้วเมื่อเราก็จะเตรียมตัวพร้อมเราต่างนั่นก็คือการมีตักวาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการมีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องอย่านิ่งนอนใจนะครับอย่านิ่งนอนใจคิดว่าสิ่งที่ตนเองทำมันเป็นความผิดนั้นทำไปเรื่อยๆนะครับไม่มีเหน็ดมีเหนื่อยกับการทำความผิดไม่ได้นะครับเพราะถ้าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตัดรอห์มะห์ของพระองค์ถ้าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตัดการอิสติญาบะห์ดุอาไม่ตอบรับดุอาถ้าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตัดการช่วยเหลืออื่นๆและพี่น้องจะหันหน้าไปพึ่งใครไม่มีมนุษย์คนใดช่วยพี่น้องได้นอกจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นนะครับนี่คือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองอยากจะตอกย้ำในทุกวันนี้อินชาอัลลอฮ์นะครับสังคมของเรามัสยิดของเราก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ถืออยู่ในช่วงที่ต้องคอยประคับประคองและต้องดีวันดีคืนนั่นก็คือต้องยกอายะกุรอานนี้บ่อยๆนะครับเวลาเราอยู่ในสังคมใหญ่ๆที่สังคมที่ต้องเจอผู้คนหลากหลายและเราเหนื่อยกับสังคมมุสลิมมากก็คือองค์การนี้ถูกทำเป็นไม่สนอกสนใจอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอัตซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอันวะลาตะฟัรรกูจงยึดเหนี่ยวสายเชื่อของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยพร้อมเพรียงกันวะลาตะฟัรรกูแล้วอย่าแตกแยกกัน ผลของมันเมื่อใดก็ตามที่ความแตกแยกเกินว่าตาฮาบารีฮุกุมเกียรติยศพวกเจ้าจะสูญหายเรามีเกียรติยศมากมายพี่น้องนะเรามีเกียรติยศมากมายอดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันเวลาเราออกงานออกงานที่มันเป็นงานวิชาการก็ต้องมีการสัมมนาเชิงวิชาการเราจะรู้ว่าคนอื่นยังมองมุสลิมในเชิงที่ดีอยู่ถึงแม้ว่ามองแบบทฤษฎีก็ตามแต่ก็ยังถือว่ามีส่วนที่สำคัญอยู่ขอเพียงเหลือตัวเราเท่านั้นเองแหละที่ต้องปรับตัวเราให้เข้ากันให้ได้เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นอย่าแตกแยกกันไม่ว่าจะในระดับใดก็ตามอย่าแตกแยกกันโดยเด็ดขาดอย่าอ้างความแตกแยกโดยอาศัยหลักการศาสนาโดยเด็ดขาดศาสนาถ้าถูกต้องต้องไม่แตกแยกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะพูดประเด็นใดก็ตามผมพร้อมเสมอในการที่จะพูดเพื่อพูดหลักการศาสนาแล้วต้องไม่แตกแยกจะมีวิธีคิดจะมีวิธีปฏิบัติอย่างไรขอให้อยู่ในกรอบที่อาเลมอุลามะวางไว้ก็โอเคแล้วอัลฮัมดุลิลลาห์แล้วนะครับแต่ความสำคัญที่สุดห้ามแตกแยกโดยเด็ดขาดวะตัซิมุบิฮับลิลลาฮิญะมีอันวะลาตะฟารกูวะซกุรูนิอ์มะตีอัลลตีอันอัมตุอะลัยกุมต้องคิดถึงสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานที่ดีๆให้กับพวกเราแล้วก็สังคมใหญ่ๆสังคมใหญ่ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นในซีเรีย ไม่ว่าจะเกิดขึ้นในอียิปต์ไม่ว่าจะเกิดขึ้นในบาห์เรนไม่ว่าจะเกิดขึ้นในตูนิเซียไม่ว่าจะเกิดขึ้นในซาอุดีอาระเบียไม่ว่าจะเกิดขึ้นในกอตาร์กาตาร์ ทั้งนั้นเรามุสลิมทั้งนั้นเลยนะครับและเป็นปัญหาใหญ่หมดและเป็นปัญหาใหญ่ชนิดที่เรียกว่ากลบความล้มเหลวทางเศรษฐกิจของยุโรปไปเลยก็คือปัญหาความแตกแยกของมุสลิมเราพูดเพื่อจะบอกว่ามันเป็นเรื่องยาวและไกลตัวแต่ก็ย้อนกลับให้กลับดูตัวเราว่าเราแตกแยกไม่ได้และผมจะไม่ยอมให้ความแตกแยกเกิดขึ้นในสังคมมัสยิด Nurulnasihah โดยเด็ดขาดวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอินนัลลอฮะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลามุฮัมมัดอัลลอฮุมะกุลลิวะลีกัลฮุจญะติบนุลฮัสซันศ็อลลาวาตุกะอะลัยฮิวะอะลาอาบาอิฟีอาดิซาฟิกุลิซะฮลิวะฮาฟิฎะวะกาอิดะวะนาซิรวะดะลีลวะไอนาฮัตตาตุสลิมารวะกะตะอันวะตุมะตุฟีฮาตวีลาอัลลอฮุมะฆฟิรลิมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตอัลบัยนะวะบัยนะฮุมบิลค็อยรอตอัลลอฮุมะซุนอิสลามวัลมุสลิมีนวะkhذลกุฟฟาร์วัลมุนาฟิกีนวัสไซยนิสรอบนะตะกับบลดุอานะร็อบนะอุฆฟิรลนะวะรฮัมนะอันตะค็อยรุรรอฮิมีนร็อบนะอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะวะฟิลอาคิเราะติฮัสนะวะกินาอะซาบันนารอามีนร็อบนะอาลามีนอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอัลลอฮุสศอมัดลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัดศอดะกัลลอฮุอะซีมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
آمين. آمين. آمين.